ฮ่าฮ่าฮ่าแน่จริงเข้ามาดิแน่จริงเข้ามาดิเฮ้ยแน่จริงเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวขังกูเลย เงียบๆไว้กำลังใช้สมาธิในการเดิน ผมกำลังใช้สมาธิแอะช่วยด้วยลุกไปขึ้นแอะ นายพร้อมแล้วใช่ไหมบ๊อบบี้ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย โอ้ยทำไมลมมันแรงจังเลยช่วงนี้โอ้ยลมแรงมากเลยโอ้ยไอ้อะไร
เฮ้ยมึงอย่าแย่งกูดิ
มึงถ่ายคุยเลยไม่เคยเห็นหมา แน่ยังไม่หยุดอีก รู้หรือไม่เพลงนี้ทำให้สัตว์เลี้ยงของคุณหืนได้ไม่เชื่อดูอ้าวแล้วมึงจะถ่ายกูทำไมเนี่ย
เฮ้ยเอากล้องไป
แดกแม่ง อะไรมึงเนี่ยกูไม่เล่นไอ้สัตว์กูไม่เล่นอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูกูไม่เอาผู้ชายไอ้สัตว์เฮ้ยว่าไงจอนนี่ชอบบวกใหม่ไหมล่ะใช้ได้ใช่ไหมการกระแทกอย่างดีนะใส่ขับรถได้ด้วย รู้หรือไม่ว่าแมวของคุณก็กลัวเจ้าสิ่งนี้เหมือนกันไม่เชื่อดู อุ้ยตายตายตะเทน โรงเรียน
กูไม่เอาเพลงนี้
อยู่
กูไม่ชอบฟังเพลงยังไม่หยุดอีก
ก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบนี่คือการให้อาหารแมว
แกได้กินชีสอ้าวชีสไปไหนอะหาชีสอยู่ไหนอะชีสหายหาไม่เจอชีสอยู่ไหนชีสอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่
นี่คือการดูแลน้องเหมียวที่ถูกต้องนะจ๊ะ
ให้นมให้อาหารให้ชอบจังเลยให้ดีจุงเบยได้นอนด้วย
ไปคาบมา เฮือล็อกหลบแบบโตเกียวดิฟ ไอ้เจ้านายนี่มันก็ทรมานกูจังเลย สวัสดีสาวเจ้าเจ้าโซเชียลแคม หัวเราะทำไมเสียงมันพ่อมึงเหรอฮะ ทำไมประเทศไทยมันร้อนอย่างนี้นะโอ้ยร้อนไม่ไหวแล้วอ๋อร้อนร้อนช่วยด้วย นี่เป็นภาพที่ถ่ายได้จากกล้องวงจรปิดนะครับ เฮ้ยมันจะข่มขืนดูแล้วช่วยด้วยมันจะข่มขืนแล้ว บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเปิดเพลงอีกเพราะถ้าเปิดแล้วกูจะเต้น คือมึงเป็นอะไรมากปะ ใครเอาอะไรมาตั้งไอ้เกะกะโอ้ โอ้แม่งเล่นไม่รู้เรื่องลำบากกูเก็บกวางแล้วเรียบร้อยผมกลับมาแล้วที่รักจะอ้าวชิบหายแล้วมึงเฮ้ยทำลายหลักฐานกดอีซีย้ำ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 เอาไงก็มันดีเฮ้ยเนี่ยมึงเดินมายั่วกูเหรอเฮ้ยมันไส้ กระจกบ้านกูเฮ้ยกูไม่รู้มันแตกเอง อยู่นิ่งๆสิอยู่นิ่งๆสิเฮ้ยช่วยด้วยครับ หมาที่ไหนหอนวะ หอนหาพ่อไอ้สัตว์
วันนี้จะออกไปเที่ยววันนี้จะออกไปเดินเซ็นทรัลไปเซ็นทรัลด้วยกันไหมตัวเอง
เฮ้ยว่าไงเพื่อนใครเพื่อนเล่นมึงเล่นด้วยแค่นี้ไม่ได้
ก็กูถามว่าใครเพื่อนเล่นมึง
สวัสดีชาวโซเชียลแคมวันนี้เราจะมาเสนอหมาของฉันเองนะคะ
สวัสดีชาวโซเชียลแคม
เครื่องนี้กูจองกูมาก่อนกูจองแล้วอย่ามายุ่งกูนั่งก่อนอย่าผมสงสัยเรื่องนี้มานานแล้วครับว่าสุนัขของพวกคุณหลับกันแบบนี้หรือเปล่า ดูมันหลับสินิ่งสนิทเชียวหยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจยอมมอบตัวซะปัง
เฮ้ยฝากลูกเมียเขาด้วยเอ๊ะตาย
ฮะได้ยินเสียงแล้ว12 นาฬิกาวิ่งไปที่ตู้เย็นก็มันร้อนนะคุณ ถ่ายทำไม ไม่เคยเห็นหมาเต้นเหรอนี่ไง ตึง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  ตึง
เพราะว่าการยิ้มเป็นสิ่งสวยงาม ยิ้มสิ
เออใช่สวยมาก ยิ้มอีก เออ ยิ้มสวยมาก เยี่ยม
ฮะ อะไรนะ พรุ่งนี้วันจันทร์เหรอ
ครูล้อเล่น <laughs> โอ้ยผ้าห่มไปไหนเนี่ยอย่านอนแล้วนะ โอ้ยเอาไว้นี้แทนก็ได้ฝันดี <laughs> ตัวเชี่ยเลยเนี่ยโอ้ยมาตัวเดียวเสร็จกูโอ้ยสบายโอ้ยมันด้วยกูตึบเลยว่ะ
ว้าวใส่ไหมนี่นะใส่ไหมจริงๆด้วยเยี่ยมไปเลย โอ้โห นี่มันฟินมากเลยอะเตงน้องๆหนูๆอย่าทำตามนะครับ
ฟังดีๆนะเพื่อน พรุ่งนี้วันจันทร์
บอกกูพรุ่งนี้เลยล่ะ อย่าทำแบบนี้เลยเธอ หยุดทำแบบนี้เถอะ เราน่ะจบกันไปนานแล้วนะ
มึงเป็นอะไรเนี่ย